มาค่ะ ผักชนิดเดิมทำได้หลายเมนูไปติดตามกันนะ ไม่ได้ซ้ำไม่ได้นั่นนะ ไปติดตามกันค่ะว่าเบื้องต้นทำอะไร กินได้มั่งผักเสี้ยวบ้านๆนะคะ หลายเวอร์ชั่นเราจัดกันเลยค่ะ ไปตามกันติดๆค่ะ ผักปลอดสารพิษที่ในบ้านเรามันมีคุณค่า ทางด้านร่างกายเรานะ ประมาณนี้ให้ให้สารอาหารร่างกายเราอย่างดีเยี่ยมเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างผักสีเขียวทำให้ร่างกายเรา
ผักไปแกง แกงสองเวอร์ชันเด้อ นี่ค่ะ อย่างมันไม่เป็นอุปสรรคหรอก เห็นไหมธรรมชาติไหม ฟังเสียงนกเสียงอะไรเนาะจักจั่นเนาะ นี่เลย เก็บค่ะเก็บ แกงใส่ไข่นะ ใส่ใส่แล้วก็รู้สึกว่าอยากใส่อะไรตามเวอร์ชันท่านก็ได้หมดนะ ได้หมดได้หมดได้หมดถ้าสดชื่นนะเนี่ย มันก็จะสวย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  ถ้าเราไม่เก็บมันยอดมันจะไม่สวยนะอันเนี้ยเนี่ยถ้าไม่เก็บยอดมันจะเป็นอย่างนี้ ต้องเก็บนะ ยอดไม่สวยแล้วก็ต้องเด็ด เด็ดเพื่อให้เขายอดออกมาสวยๆตุมๆนะ เก็บค่ะ เป็นวันวันสองวันเดี๋ยวก็ออกมาอีกประมาณนี้ ต้องไล่เก็บต้องไล่เก็บนะ ย้ายต้นค่ะ แกงใส่ไข่แกงมาเป็นยังไงเดี๋ยวโปรดติดตามไปติดตามดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แกงใส่ไข่ผักเสี้ยวแกงใส่ไข่หน้าตาเขาจะประมาณนี้นะคะทุกท่าน นี่เลยหน้าตาที่จริงเขาทำได้หลายเวอร์ชันนะ ไม่ได้น้อยหน้าใครนะ นี่ค่ะ ก็ได้คุณค่าทางด้านร่างกายเราเลยเนาะไม่มีอะไรมากมายไปกว่า ต้องบำรุงร่างกายผักสีเขียวให้กับให้พลังงานเราเนาะ อย่างน้อยก็ ขับถ่ายนะขับถ่ายสีเขียวอะไปไปศึกษาดูผักสีเขียวแต่แอดก็ไม่ได้พูดไอ้ทางการประมาณวิชาขนาดนั้นเนาะไปติดตามมันนะคะว่าเรา ไปเก็บผักพื้นบ้านมามาทำแกง เปลี่ยนได้หลายเมนูทำได้หลายเมนูก็ออกมาก็นี่เลย ตามภาพนี่นะคะเห็นไหมน่าทานไหมอะ แค่ใส่ไข่ใส่ผักใส่ชะอมแค่นั้นอะเปลี่ยนเวอร์ชั่นจากปลาแห้งมาเป็นไข่ก็โอเคแต่ถ้าใครใจจะใครจะใส่ปลาย่างก็ได้นะตามสไตล์ของเราเอาตามสบายนะสูตรไม่ตายตัวนะ คือเป็นผักผักพื้นบ้านนะผักปลอดสารพิษนะคุณท่าน ผักเสี้ยวนะใครใครรู้จักก็ก็ไปเชิญดูนะผักเสี้ยวนะ แอดก็มีมีภาพอยู่ตรงตรงหัวไลท์นะคะไปไปดูนะคะแถวบ้านท่านแถวบ้านท่านเรียกผักอะไรก็ ก็คอมเมนต์มาได้นะคอมเมนต์มาใต้โพสต์ได้นะทุกท่านคะ เราทำอะไรได้บ้างไปติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะแม่นมชีวิตเรียบง่ายมาค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้วันที่เมษายนนะคะทุกท่านค่ะมากินด้วยกันค่ะทานด้วยกันเด้ออร่อยอร่อยค่ะผักพื้นบ้านแกงผักพื้นบ้านผักเสี้ยวเหมือนเดิมอ่ะนะไปติดตามดูนะว่าแอดทำอะไรไว้นะคะ โอเคนะคะฝากไว้นะคะธรรมชาติยกออกมากินที่ธรรมชาติเด้อมาเด้อมากินด้วยกันจ้า แกงผักเสี้ยวเหมือนเดิมอ่ะนะแกงผักเสี้ยวที่ผักมีทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะนะมาค่ะมาทานด้วยกันเด้อสวัสดีค่ะแม่นมชีวิตเรียบง่ายมาค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะวันที่เจ็ดเมษายนนะคะทุกท่านค่ะมากินด้วยกันค่ะ ทานด้วยกันเด้ออร่อยอร่อยค่ะผักพื้นบ้านแกงผักพื้นบ้านผักเสี้ยวเหมือนเดิมอ่ะนะไปติดตามดูนะว่าแอดทำอะไรไว้นะคะโอเคนะคะฝากไว้นะคะ
พริก เอาปลาย่างต้มทิ้งไว้เดินไปเก็บผัก เก็บแบบตั้งหม้อแล้วไปเก็บผักมาว่าแน่ใจว่าของเรามีพร้อมยังไงจะให้เห็นเวอร์ชั่นมาของเราอ่ะอยู่บ้านนอกอ่ะง่ายขนาดไหน ไม่ต้องคิดว่าผักจะเยอะจะอะไรโขลกไว้เลยพริกตั้งหม้อไว้เลย นะเหมือนกันหน่อไม้เหมือนกัน เวลาเราต้องการแกงหน่อไม้เราตั้งหม้อไว้เลย เราไปเอาเดินไปหลังบ้านไปขุดหน่อไม้มาใส่ง่าย อันนี้ชีวิตแบบเรียบง่ายที่ว่าเรา เคยอยู่เคยนั่นกันมาตลอดนะ เนี่ยหน้าตาเขาออกมาอย่างเงี้ยเราก็ได้ ไม่ได้มื้อเดียวนะได้หลายมื้อด้วยนะด้วยนี่นะ อย่างน้อยก็สองมื้อละ ลงทุนแค่ ปลาย่างหนึ่งห่อที่จากซื้อมานะกะไข่แค่นั้นเองนอกนั้นไม่ได้ซื้อ ก็เล็กน้อยอย่างพริกพริกอะไรเราก็คิดไปเนาะ อ่า ปลาย่างยี่สิบห้าบาทใช่ไหมไข่สองฟองโรตีเป็นฟองละห้าบาทก็สิบบาทอ่ะ คิดไปเนาะชูรสผงชูรสอะไรเราตีไปเลยห้าบาทพอสิ่งอย่างรวมแล้วไม่ถึงไม่ถึงห้าสิบบาทแต่เราทานได้หลายมื้อ มันคุ้มมันคุ้มกับราคาตรงนี้เอง ที่ว่าเราอยู่แบบบ้านๆสไตล์บ้านๆ เป็นคนพื้นบ้านปลูกอะไรปลูกผักกินได้ นะผักสวนครัวรั้วกินได้ที่เราปลูกปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่เราปลูกแค่นั้นเอง
พื้นบ้านอีกละแกงไปสองเวอร์ชันนะ แกงใส่ไข่ก็ได้เด้อทุกท่านค่ะเอาประยุกต์ใส่ไข่ใส่อะไรได้เด้อ แอดจะไปทำสองเมนูใส่แกงหน่อไม้ด้วยเด้อเนี่ย เห็นไหมมันมาอีกแล้วนะมีตลอดเวลานะคะเนี่ย วันก่อนตั้งกล้องไว้ไม่ได้นะ อันนี้เราจะใส่สองสองเมนูนะ อันแรกก็ไปทำ ใส่ไข่ก่อนนะคะใส่ไข่ค่ะ เห็นไหมเห็นไหมสวยไหม เปรี้ยงๆอย่างนี้เลยเก็บอ่ะ เห็นไหมสวยไหม อันนี้แกงใส่ไข่ ใส่หลายๆอย่างชะอมก็ได้นะเพื่อนๆจ้ะใส่ไปเลยไม่ต้องกลัวไม่เบื่อหรอกค่ะ บรรพบุรุษพาให้กินตั้งแต่เด็กๆนะ เขาน่าจะเอาติดเอาฝักมันเอาเมล็ดมันมาด้วยนะ สมัยก่อนนู่นนะ อพยพมาสิบสองปันนานู่นนะนะ เมืองจีนนู่นนะนะ สอนลูกสอนหลานก็เรียกเหมือนกันเลยเด้อ สิบสองปันนาก็เรียกผักเสี้ยวผักเสี้ยว ไข่ทอดก็เรียกไข่จื้นนะประมาณนี้นะ ผมจะไปแกงใส่ ใส่ไข่นะใส่ไข่ไข่เป็ดไข่ไก่ไข่อะไรก็ได้นะค่ะ โอเคค่ะ จ้า ของได้ฮ้อนเด้อ จังไม่เป็นอุปสรรคหรอกเห็นไหมธรรมชาติไหม ฟังเสียงนกเสียงอะไรเนาะจักจั่นเนาะ อืมนี่เลยเก็บเขาเก็บ เป็นไข่ไข่เนาะ ใส่ใส่แล้วก็ รู้สึกแล้ว อยากใส่เลยทำดูท่านท่านจะได้หมดนะ ได้หมดได้หมดได้หมดก็สดชื่นนี่ไงค่ะ อันนี้ก็จะสวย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  ถ้าเราไม่เก็บเนี่ยยอดมันจะไม่สวยนะอันเนี้ยเนี่ยถ้าไม่เก็บยอดมันจะเป็นอย่างนี้ ต้องเก็บนะคะ ยอดไม่สวยแล้วก็ต้องเด็ด เด็ดเพื่อให้เขายอดออกมา สวยๆตรงๆ เป็นวันวันสองวันเดี๋ยวก็ออกมาอีกประมาณนี้ ต้องไล่เก็บไล่เก็บ ร้อยต้นค่ะ แกงไข่ไข่จะมาเป็นยังไงเดี๋ยวโปรดติดตามไปติดตามดูนะคะ อือฮึ เยอะนะ เห็นไหมธรรมชาติไหม ฟังเสียงนกเสียงอะไรเนาะจักจั่นเนาะ นี่แหละก็เก็บ แกงใส่ไข่นะ ใส่ไข่แล้วก็ รู้สึกว่า อยากใส่อะไรตามเวอร์ชันท่านชาวบ้านเลย ได้หมดได้หมดได้หมดก็สดชื่นนะเนี่ย แกงใส่ไม้ก็สวยสวย ถ้าเราไม่เก็บเนี่ยยอดมันจะไม่สวยนะอันเนี้ยนะถ้าไม่เก็บยอดมันจะเป็นอย่างนี้ ต้องเก็บนะ ยอดไม่สวยแล้วก็ต้องเด็ด เด็ดไว้ให้เขายอดก่อนนะ สวยๆตรงๆ เก็บค่ะ วันวันวันสองวันเดี๋ยวก็ออกมาอีกประมาณนี้ ต้องไล่เก็บไปไล่เก็บ ย้ายต้นค่ะ แกงใส่ไข่แกงจะเป็นยังไงเดี๋ยวโปรดติดตามไป ตามดูนะคะ นี่ค่ะ ตั้งหม้อแกงแล้วมาเก็บผักค่ะทุกท่านค่ะมาวันนี้วันที่หนึ่งนะ หนึ่งพฤษภานะคะเก็บผักค่ะแกงใส่หน่อไม้ค่ะ แกงใส่หน่อไม้อีกแล้วนะคะหน่อไม้ไปเก็บออกมาค่ะ นี่ค่ะ ไม่ค่อยสวยแล้วเนาะ ไหนสวยก็ไปไม่สวยก็ไม่ต้องเอา เพราะเราเอาบ่อยเกินนะแกงใส่ ไข่เราก็ทำนะ แล้วก็ไปให้นานานะ หลังจากนานาวันนั้นก็ เก็บใส่แกงใส่ไข่ หนึ่งเวอร์ชันวันนี้จะเอาแกงใส่หน่อไม้นะ ผสมผสานกันนะประมาณนี้ ไม่จำเป็นต้องใส่เนื้อใส่หมูใส่อะไรนะถ้าถ้าได้ผักตรงนี้ไปเติมแล้วนะ นะคะผักตรงนี้มันก็ เป็นผักสีเขียวนะ มันให้สารคุณค่าทางร่างกายเราได้นะ แกงหน่อไม้ค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆเก็บไปนะคะแดดเปรี้ยงๆหม้อแกงเราก็ตั้งไว้แล้วนะคะใกล้สุกแล้วค่ะ จะไปเก็บผักชะอมหลังบ้านด้วย กินผักชะอมด้วยนะคะ หมดหรือยัง เก็บให้เยอะๆมีต่อไม้หน่อไม้มันก็ไม่อร่อยนะนะคะ ต้องมีผักด้วยนะ ไปค่ะไปต่อค่ะ มีหลายที่นี่จักจั่นเสียงจักจั่น เห็นไหมบางกอกบางเขาก็อวบมาแล้วอันนี้ต้นอีกต้นหนึ่งเด้อ นี่ข้างบนมีค่ะเดี๋ยวนะ แดดจ้ามากนะคะเนี่ยเห็นไหมสวยไหม เนี่ยเอาได้ทุกนั่นเลยทุก ยอดเลยนะเนี่ยสวยไหม อืมแกงใส่หน่อไม้นะอร่อยมาก ผักเสี้ยวผักเสี้ยว ผักเมืองเหนือนะ พวกอุ้ยแม่อุ้ยจวนให้กินเด้อ อุ้ยแม่อุ้ยข้าเจ้าจวนให้กินเด้อ ตั้งแต่เด็กๆมาแล้วแหละ แกงใส่ชะอมอร่อยค่ะ ทางเหนือเรียกชะอมผักละนะ ป่ะเปลี่ยนทิศ อืมข้างบนนะเดี๋ยวดูนะ เสียงจักจั่นเนี่ยไม่ค่อยชอบนะจักจั่นจักจั่นจักจั่นเลยไร นี่นะ โอ้ต้นนี้ไม่ค่อยสวยอ่ะ อืม โอ้ย เก็บเก็บเก็บ มุดมุดมุดอ่ะ ยอดสวยก็มียอดไม่สวยก็มีนะ อืม อืม โอ้ย โน่นอะข้างบนโน่นอะ เราเด็ดเพื่อมันให้ยอดเขาโป่งออกมาใหม่นะทุกท่านค่ะเนี่ย อยู่ใกล้ๆสวนลำไยเขานะ นี่ค่ะ ผักอะไรก็ได้นะแต่แกงหน่อไม้นะทุกท่านค่ะ แต่แกงหน่อไม้ค่ะ กล้องเราไม่นิ่งนะ ก็แปงวางก่อน เราต้องโน้มลงมา สวยไหมฮะ สวยสวยไหมเอ่ยเนี่ยสวยไหม เดี๋ยวเขาจะสวยสวยมาก มือมันแข็งแล้วทุกท่านค่ะ เก็บค่ะเก็บ เก็บผักเสี้ยวไปแกงใส่หน่อไม้นะคะ ใส่ปลาร้า ใส่ผักแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ หน่อไม้ทำได้หลายเมนูนะคะ ผักนี้ถ้าไม่มีก็ไม่อร่อย แกงอะไรก็ได้เอาไปใส่อร่อยนะคะ ไปค่ะย้ายที่ย้ายที่ย้ายที่ก็ได้เยอะเหมือนกันเด้อ ได้เยอะเยอะเด้อนี่ค่ะ แกงใส่หน่อไม้นะคะ อีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ นี่อีกยอด เก็บค่ะเก็บ อือ อย่าให้เหลือเห็นไหมมีทุกมีทุกมีทุกซอก มีทุกซอกทุกมุมเห็นไหม ต้องต้องเอาลงนะไม่เอาลงเดี๋ยวเขาไม่ออกยอดสวยๆให้เรา นี่ค่ะ เห็นไหม ยอดเขาจะสวยสวย เอ้ยพระช่วยป้าที่โดนหกหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ คอมเมนตีลังกาหมดแล้วค่ะ <laughs> ฮิว ฮิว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 ดูนะ ดูนะดูนะ โอ้โห ทั้งแข้งทั้งขาไม่มีแรงแล้วทีนี้ โอเคนะคะนี่เห็นไหม โอ้อุตส่าห์เดินหลบดีนะมันมีที่ร่มนะไม่งั้นหน้ามืดแล้วตรงนั้น อืม โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะแกงแกงหน่อไม้เนาะ ไม่มีเนื้อไม่มีหมูไม่มีอะไรแล้วเวอร์ชันนี้นะทำแบบบ้านๆนะแบบโบราณ ใส่ใบยะนางด้วยเด้อวันนี้เวอร์ชันนี้ใส่ใบยะนางด้วยนะคะ ใส่ยะนางด้วยนะคะ ขายอีกนิดนึง จะได้มันค่ะ นี่ มือรู้สึกว่ามือจะไม่มีแรงนะทุกคน เออวัยเกษียณเป็นอย่างนี้นี่เอง อืม แต่เราต้องสู้เราต้องลุยนะเราต้องช่วยเหลือตัวเองเด้อ ว่าเราไม่มีใครเด้อ ทำเอง หาเองกินเองยิ้มเอง นอนเองร้องไห้เองนั่นแหละนะ เวอร์ชันนั้นเลยใช่เลย นี่อีกอ่ะ นี่อีก เสร็จยังใกล้ใกล้เสร็จละใกล้เสร็จละ เหลือไม่กี่ยอดละโอเค เสร็จกลุ่มนี้ก็พอแล้วนะ ไปเอาชะอมต่อหลังบ้าน ชะอมก็แทบจะ ปรุงไม่ทันเลย หน่อไม้ถ้าไม่มีชะอมก็ไม่ไม่อร่อยเด้อเวอร์ชันนี้นะ แต่ผักกระแยงเราไม่รู้จักนะแกงหน่อใส่ผักกระแยงผักกระแยงคืออะไรยังไม่รู้จักเลยนะ อืม